สวัสดีค่ะนะคะวันนี้มาอยู่กับแนนที่สาขา 2 นะคะที่ปรึกษาการขายบริษัท thorauto ค่ะ วันนี้แนนมีรถสวยเข้ามาใหม่ 1 คันนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับตอนนี้นะกระบะค่อนข้างหายากแล้วนะคะแต่ว่า thorauto ไปคว้านมาได้นะคะวันนี้จัดเป็นตัวแคปยกสูงเกียร์ธรรมดามาให้ 1 คันนะคะใครที่แบบว่าหารถใช้งานเน้นแบบบรรทุกสายลุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจัดคันนี้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอน เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วยเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่างานดีแน่นอนแล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยนะคะก่อนที่จะพาไปรับชมรุ่นราคานะคะเลขไมล์เดี๋ยวฟังโปรโมชั่นก่อนนะคะวันนี้แนนมาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดเลยใครพร้อมจบพร้อมจองนะคะแคปหน้าจอมาว่าดูมาจากช่องทางนี้เอาไปเลย 1 ก็มาถึงหน้าหลังแถมให้ฟรีนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนตัวพรม diamond cut มีเฉดสีให้เลือกกว่า 20 เฉดสีด้วยกันนะคะและไม่พอเรามี warranty นะคะในส่วนตัวรับประกันเครื่องเกียร์ด้วย 1 ปี บอกได้เลยว่าซื้อกับ thorauto นะคะได้แต่ความคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะวันนี้แนนก็มาอยู่กับรถคันนี้นะคะ Hilux Revo 2.4 ตัว Mid Smart Cab Prerunner นะคะรถปี 2021 เกรดรุ่นตัว Mid นะ จะได้ในส่วนตัวไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มีไฟ Daytime Running Light ให้นะคะรวมถึงไฟตัดหมอกมีให้ครบ 2 คู่หน้า คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะด้านหน้าให้มาแบบจุกๆเลย 2 จุดด้วยกันนะคะปกติเดิมโรงงานไม่มีนะ อันนี้เจ้าของเดิมใจดีติดตั้งมาให้นะคะแล้วก็ในส่วนตัวกระจังหน้าเนี่ย ตัวนี้จะเป็นโฉมหมูป่านะคะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดหน้าปัจจุบันที่ยังขายป้ายแดงนะคะ ตัวภายในเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ หล่อเท่มีสไตล์ตัดด้วยขอบคิ้วโครเมียมแบบนี้นะคะโฉมหมูป่าหล่อมากๆสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่เลยพี่เลขทะเบียนยังเป็นต่างจังหวัดอยู่นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวทางบริษัทเราจัดการโอนย้ายเป็นกรุงเทพให้นะคะลูกค้าแค่ทำเอกสารแค่นั้นเลยเรื่องทั้งหมดเดี๋ยวบริษัทจัดการให้นะคะคันนี้ 509,000 บาทนะคะป้ายแดงประมาณ 800,000 กว่าหายไปประมาณ 300,000 นะคะแต่ว่ารถเนี่ยคือสภาพของป้ายแดงเพราะเลขไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้นนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าสีเทาดำเนี่ยเป็นสีที่แบบว่าหายากมากๆนะ วันนี้thorauto จัดมาให้แล้วนะคะใครที่แบบชอบความดุดันนะคะจัดคันนี้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะสภาพ body ตัวรถทุกอย่างสวยกริบสวยเดิมนะคะไม่มีช้ำเลยนะคะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กอลอยเดิมแท้โรงงานนะสีเดียวกับตัวรถแม็กขอบ 17 เดิมๆสเปคเดิมเลยนะคะรัดด้วยยาง Bridgestone สภาพสวยๆนะคะใครที่ต้องการนะจัดคันนี้ไปก็คือพร้อมขับได้เลยนะแล้วก็ในส่วนตัวบันไดข้างนะคะนี่ให้มาแบบสวยๆแน่นๆนะคะไม่มีช้ำไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็สังเกตได้เลยว่าสีของตัวรถเนี่ยสวยเรียบเนียนสม่ำเสมอรอบคันนะคะไม่มีสะดุดไม่มีซีดไม่มีด่างนะคะงานดีมากๆตัวนี้นี่นะคะได้ในส่วนตัวคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูแคปเลยนะคะกระจกทุกบานสังเกตได้เลยว่าเดิมแท้โรงงานนะคะมีตาปั๊ม toyota ชัดเจน พร้อมกับติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วด้วยรอบคันนะคะแล้วก็ในส่วนตัว กระจกมองข้างนะตัวนี้ได้เป็นปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยฝาครอบโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้แล้วในตัวนะคะสำหรับตัวเบาะเนี่ยได้ในส่วนตัวเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าด้านฝั่งคนขับเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าเบาะสวยเบาะตึงไม่มีช้ำไม่มีย่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Open Cab เปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ได้เบาะมาทั้ง 2 ตอนนะคะ ตอนหน้ากับตอน cab ตอน cab ก็จะมีเป็นเบาะโซฟามาให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ สภาพกริบๆไม่มีแตกหักฉีกขาดใดทั้งสิ้น กับโครงสร้างที่มาเดิมๆดูได้เลยว่าหัวนงหัวน็อตนี่คือไม่มีกระดิกไม่มีเขยื้อนนะคะคันนี้นะคะการันตีให้ดูมาแล้วรอบคันนะคะ ย้ำให้เลยว่าน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขัน งานดีมากๆนะคะ ใครที่สนใจสามารถโทรปรึกษาเรื่องรายละเอียดการออกรถได้เลยนะคะ เบอร์โทรขึ้นโชว์ไว้แล้วด้านล่างนะ โทรมาได้ 24 ชั่วโมงเลย อยากได้รถสวยๆ ไม่ต้องรอช้า คันนี้จัดไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวสติกเกอร์ Prerunner เนี่ยมีครบหมด 2 ฝั่งซ้ายขวานะคะ สวยมากของตัวเลนไฟท้ายเนี่ยสำหรับโฉมใหม่เนี่ยจะออกไปแนวเลข 3 และนี่สังเกตได้เลยว่าสวยงานดีไม่มีช้ำนะ ไม่มีแตกไม่มีหักเลยทั้ง 2 ฝั่งนะคะ แล้วก็ด้านหลังกระบะเนี่ยโลโก้ฝาท้ายได้มาครบทุกตัวอักษร กล้องมองหลังเดิมแท้โรงงานมีให้ครบนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้ครบ กระจกหลังไล่ฝ้าเรียบร้อยนะคะ คันนี้มีในส่วนตัวเซ็นเซอร์ถอยกะระยะมาให้อีกทั้งหมด 4 จุดนะ โอ้โห ให้แบบจุกๆเลย หน้า 2 หลัง 4 นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็สำหรับตัวกันชนเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยจิ้มรอยชนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่พอเดี๋ยวให้ดู liner กัน นี่นะคะ เห็นจากสภาพแบบนี้แล้วนะคะ พี่การันตีได้เลยว่าตัวรถคันนี้เนี่ยไม่มีการบรรทุกหรือว่าใช้งานหนักมาอย่างแน่นอน ดูจาก liner ได้เลย ร่องรอยการใช้งานแบบว่ารอยยกของหนักรอยเจาะรอยขูดคือไม่ได้มีนะคะสภาพสวยนะคะสภาพสวยมากคันนี้นะคะน่าจัดมากๆกับแผงกระบะเดิมๆแบบนี้โครงสร้างเดิมๆเมคอาร์ตเห็นได้ชัดเจนนะคะหัวน็อตเดิมๆนี่สวยครบจบในคันเดียวนะคะ 59,000 บาทถ้วนนะคันนี้เลทผ่อนฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 กว่าบาทเองโอ้โหคุ้มมากๆนะคะเหลือจะเชื่อเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายพี่ๆซื้อได้หมดนะ ไม่จำเป็นนะแบบว่า ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นที่ซื้อกระบะ ผู้หญิงก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะล่าสุดเพิ่งทำลูกค้าจบไปนะคะลูกค้า ขอขิงนิดนึงนะ ลูกค้าเป็นผู้หญิงนะคะอาชีพรับสดด้วย ไม่มีใบขับขี่แนนสามารถทำจบโดยที่ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินในการออกรถได้ นี่เป็นไงบอกเลยว่ามาซื้อกับเราที่thorautoนะคะ ไม่มีผิดหวังเรื่องไฟแนนซ์นะ มีบอกเลยว่ามีทุกแบงค์นะคะ แล้วก็งานไวไว้ใจได้เลยนะนี่นะคะ ด้านซ้ายด้านขวาทุกอย่างสวยหมดสำหรับตัวรถนะคะ ไม่มีช้ำเลย ตัวนี้ระบบเบรกจะเป็นแบบหน้าดิสหลังดัมนะคะนี่ล้อแม็กสังเกตได้เลยหล่อทุกล้อนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวคัสซีเนี่ยได้มาแบบเดิมๆนะคะ ตัวลงตัวเลขทุกอย่างเห็นได้ครบหมดชัดเจน ช่วงล่างนะสังเกตได้เลยคราบสนิมคือไม่มีนะ รถสวยใหม่และเอี่ยมมากคันนี้นะ ใครที่หาอยู่ต้องจัดด่วนๆเลยนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยออปชั่นบอกได้เลยว่าก็มาจัดเต็มเช่นเดียวกันนะคะ แผงคอนโซลประตูต่างๆ ไม่ได้มีช้ำเลยนะนี่ งานดีมากๆ พร้อมกับตัวภายในเนี่ยจะคุมโทนไปด้วยสีดำ ภายนอกเทาดำใช่ไหมภายในคุมโทนดำและอย่างที่บอกเลย เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านฝั่งคนขับเรียบร้อยนะคะเบาะสวยเบาะตึง ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะนี่ปรับเอนได้เลยนะคะนี่ งานดีมากๆ แล้วก็ได้ในส่วนตัวพวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction เรียบร้อย ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกได้ รถสวยปีใหม่ใช้งานน้อยพี่ๆจัดไปเลยคันนี้ไม่มีผิดหวังนะ 85,000 โลเองนะคะ แล้วหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบใหม่ด้วยนะคะ สีสันสวยสดงดงาม ตัวนี้มีหน้าจอแบบ touch screen ให้นะคะ พร้อมกับกล้องมองหลังเดิมแท้โรงงานนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธใดๆได้หมดเลย มาพร้อมกับแอร์ที่เป็นแอร์ปรับอนาล็อก แล้วก็เกียร์ manual 6 speed นะคะ ก็ใครที่ชอบสายลุยหรือขับแบบซิ่งๆ จัดไปเลยนะ เกียร์ธรรมดาขับมันแน่นอนนะคะ แล้วก็ภายในกว้างนั่งสบายนะคะ โครงสร้างทุกอย่างมาเดิมน็อตไม่มีกระดิกไม่มีเขยื้อนแน่นอนนะคะ จังหวะนี้บอกได้เลยว่าจองให้ไวจองกันได้ทันนะคะ สนใจอยากเป็นเจ้าของโทรมาเลย เบอร์โทรขึ้นโชว์ไว้แล้วด้านล่างซ้ายมือนะจ๊ะนี่ อ่ะเดี๋ยวพาดูครบรอบคันเนี่ยดูให้จบด้วยครบในทีเดียวแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะในส่วนตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ GD Engine Boost นะคะเชื้อเพลิงดีเซล ได้แรงบิดสูงในรอบต่ำขนาด 2.4 ลิตร 150 แรงม้านะคะ ดูได้เลยว่าห้องเครื่องคือแบบมาสวยเดิมๆ ค่าน้ำมันไหลเยอะไม่มีนะคะ ทุกอย่างสวยครบจบหมดเลยสำหรับตัวแบตเตอรี่ก็ได้ลูกใหญ่ไฟเต็มนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดนะ เดี๋ยวพี่ช่างเขาจะเช็คค่าแบตให้อีกทีหนึ่งชุดหัวกระโหลกซุ้มล้อเนี่ยไม่มีการเคาะตัดต่อทำสีมาอย่างแน่นอน รอยซีลทางมะพร้าวเดิมแท้โรงงานเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ด้านโครงด้านข้างนี่แก้มซ้ายแก้มขวาทุกอย่างครบหมดนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังทุกอย่างชัดเจนปีผลิตตรงรุ่นนะคะ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้หนึ่งหัวน็อตยึดฝากระโปรงพี่ๆดูได้เลยนะคะ ด้านบนด้านล่างในทรงในซอกตะเข็บ ไม่มีกระดิกไม่มีเขยื้อนแน่นอนนะคะสำหรับตัวคันด้านหน้าเช่นเดียวกัน คันแท้คันเดิมนะคะไม่มีคดไม่มีงอนะคะ อักษรซ้ายขวานะคะตัว L ตัว R ชี้ขึ้นทุกอย่างมีครบหมดชัดเจนนะคะ งานดีมากๆ แล้วดูสภาพห้องเครื่องใหม่ๆ แต้มสีเห็นได้ชัดเจน ชุดแผงจิ้งหรีดด้านหลังนะคะไม่มีหย่อนไม่มีย้วย ระบบเบรก ABS มีให้ครบหมด ถัดมาหัวน็อตฝั่งนี้เช่นเดียวกัน ไม่มีกระดิกไม่มีเขยื้อนนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานตาปั๊ม toyota ชัดเจนแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็ได้มาพร้อมกับฉนวนกรองความร้อนนะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีตกหย่อนท้องช้าง สติ๊กเกอร์เหรียญบาทครบหมดนะคะสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังเมคอาร์ทุกอย่างเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนมากๆ สภาพคือแบบไม่ต่างจากป้ายแดงนะคะ แต่ว่าราคาคือหายไปประมาณ 300,000 และเลขไมล์ก็คือถือว่าน้อยอยู่นะคะ ไมล์แค่ 80,000 เท่านั้นเลยนี่ เวลาเรา on switch นะก็จะเห็นเลยเป็นไฟ daytime running light แบบนี้นะคะ สวยครบจบในคันเดียวเนี่ย59,000 บาทถ้วนใครสนใจอยากเป็นเจ้าของเนี่ยคะไม่ต้องคิดเยอะเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาแนนได้เลยเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะซื้อรถกับเราเอกสารใช้ไม่เยอะค่ะ ที่สำคัญอนุมัติไวงานไวไว้ใจthorautoได้แน่นอนนะคะ แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวล เดี๋ยวส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงยันหน้าบ้านทั่วไทยได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือใครต้องการตัดจบซื้อสด รถทุกคันที่บริษัทเรามีเล่มพร้อมโอนเรียบร้อยนะคะ ไม่มีติดเจ้าของเดิมไม่มีติดไฟแนนซ์เดิม การันตีโครงสร้างนะคะ สภาพตัวรถมีการตรวจเช็คตัวรถก่อน ส่งมอบก่อนจัดไฟแนนซ์ให้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วไม่พอใครสนใจอยากเข้ามาดูรถจริงนะคะมาดูให้เห็นกับตาว่ารถสวยจริงตรงปกหรือเปล่าก็มาหาเราได้เลย ร้านอยู่ตรงสี่แยกมินบุรีนะคะ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นไม่มีวันหยุดราชการใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาวันไหนโทรมาสอบถามก่อนได้เลยว่ารถคันนี้ยังอยู่หรือเปล่านะคะ ก็สามารถมาทดลองขับหรือพาช่างเข้ามาดูรถได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนจากการคลิปนี้นะคะฝากพี่ๆทุกท่านเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนนแล้วก็ทีมงาน thorauto ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสเจอรถสวยๆ สภาพนางฟ้าราคาเบาๆ เลขไมล์น้อยๆ แบบนี้อีก ก็กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมกันมาจนจบนะคะ สนใจยังไงติดต่อมาเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ